ตามหลักมันก็เสริมเป็นไม้เลยแต่ว่านี่คนเดียวเขา
อ่าเลย
เนี่ยมันจะแกว่งแบบนี้ปั๊บเราจะตกได้
อ๋อต้องจับไม้แน่นั่นนะ
ครับขึ้นทีละข้าง
อ่าฮะ
ข้างนี้จับแบบจับไม้นี่ใหญ่มัน
อ่าฮะ
ใหญ่มันบิดไปบิดมาตรงไม้นี่ก็จับไว้แน่นอย่างว่านี่เราต้องจับไม้ให้ใหญ่ได้บิดเลย ครับผม
ขึ้นไปแล้วอยู่ในเวลา
<laughs>
ตัดไปเนาะ ผมลงเนี่ย
เล่นนานแล้วเล่นข้าปัดไปว่าได้ข้าง
ข้างหมายว่าให้เขามานะ
ไม่ ปกติไม่ต้องตุ้งปืนนะ
เมื่อนั้นที่ด่า
เนี่ยจะลื่นก็ได้
ลื่นลื่นลื่น
จะลื่นก็ได้ที่ผม
เมื่อนั้นไม่ได้ด่าโทษอะไรแฟนก็เดิน
เที่ยวลื่นถึงลง
เอกท่าเอกท่าเล่นท่าด้วย คุณน้อยนะครับ คุณสำราญดวงเดช เจอกันที่ตลาดหน้าพระธาตุทุกวันเสาร์ 15 นาฬิกาเป็นต้นไป
เลี้ยวยากตรงนั้นปลายเลย ต้องพูดก่อนนะครับอย่า ไปถึงบ้านไปทำกันว่าให้ก็เดินไม่มีวันครับ ไอ้นี่มันไม่ต้องว่ายน้ำเลยเป็นครั้งนึงเป็นครั้งเดียวนี่ครับอ๋อเป็นจริงๆเลยวะ ครับยาวเลย ที่ผมเป็นเด็กเด็กๆนี่ครับ พอจบป.6
เป็นอายุกี่ปีแล้วครับ
ป.6
ตอนนี้อายุกี่ปีแล้ว
ตอนนี้43
ฮะ ออกไหมจริงไหม
44
<laughs>
ผมไปตรงนี้
เออเออเก่งมาก
การแล้วก็ค่ายก็มันดีตลอด
บอก
ใจได้เล่นตลอด
แข็งแรงมากบอกเบอร์โทรครับ
081กับ415 4085
ครับผมพบกันที่ลาดไหนครับ ลาดหน้าประทาด
ด้านหน้าประธานครับผม
วันเสาร์นะทุกวันเสาร์
ทุกวันเสาร์
แล้วก็กลางวันว่างช่วงว่างก็ทำอยู่ที่หัวอิฐนครศรีธรรมราช
ที่บ้าน
ครับผมขอบคุณครับ ครับ ครับ
ขึ้นไปเลย